สวัสดีครับ ผมชื่อจีโน่นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นเกี่ยวกับ Analyst ที่บริษัทอีคอมเมิร์ซข้ามชาติแห่งหนึ่งครับผม เพราะว่าบริษัทของผมเนี่ยในการทำงานของเราเราค่อนข้างที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก ซึ่งผมก็เลยมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาในด้านของภาษามากขึ้น จะได้ปรับใช้ในการทำงาน แล้วก็เวลาพูดกับคนต่างชาติเนี่ยเราจะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ก็เรียนคอร์ส Business English ที่ Engduo นะครับทำไมถึงเลือกคอร์สนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะมาเสริมสร้างในเรื่องของการใช้ภาษาทางด้านของ Business มากขึ้น อยากให้คำพูดของผมนี่หรือว่าการพิมพ์พูดคุยโต้ตอบกับคนต่างชาติเนี่ยมีความเป็นทางการมากยิ่งขึ้นครับ เราก็เลยเลือกเรียนคอร์สที่เป็น Business English ของ Engduo ครับ ครับผมจากประสบการณ์นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเกินที่คาดเอาไว้มาก ก็ไม่นึกว่าจะออกมาดีขนาดนี้ เพราะตอนแรกจากที่ลองได้ดูเนี่ยเป็นการเรียนแบบเปิดกล้องพูดคุยกัน ซึ่งก็ไม่เคยเรียนแบบนี้มาก่อน แล้วพอได้มาลองเรียนเนี่ยคุณครูก็น่ารักมาก แล้วก็ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถพูดคุยได้ตลอด ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งด้านภาษามาก แต่พอเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดครับ ก็เลยชอบมากๆครับ ครับผมผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียน Engduo เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกินกว่าที่คาดไว้มากครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ยไม่กล้าพูดหรือว่าแบบไม่กล้าคุยกับคนต่างชาติเลยจนตอนนี้สามารถนำมาใช้ได้จริง แล้วก็เราเอามาปรับใช้ในการทำงานของเราได้ด้วย แล้วก็เพื่อนรอบข้างของเราเนี่ยก็มีการทักมาเหมือนกันว่าเอ้ยภาษาดีขึ้นนะครับก็อยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะครับที่สนใจอยากจะพัฒนาภาษาของตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าอยากที่จะได้พูดคุยกับคนที่เป็นคนต่างชาติจริง ๆ หรือว่าคนที่แบบมาจากประเทศนั้นๆจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้ในเรื่องของสำเนียงด้วย การฝึกการฟังตัวเองเนี่ยให้สามารถเข้าใจสำเนียงของต่างชาติได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็อยากจะแนะนำให้ลองมาเรียนที่ Engduo นะครับราคาไม่แพงด้วยครับผมดีครับผม